สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า ยายตาพัทยาพากินพาเที่ยว Channel นะคะ สวัสดีจ้า มื้อนี้ยายตาพากินอีกแล้วจ้า มื้อนี้พากินขนมจีนแกงป่าคือเก่าค่ะ มักขนมจีนครบรอบสิเฮ็ดนะคะ <laughs> มีขนมจีนเส้นนุ่มๆ งามๆ ค่ะ ข้าวปุ้นค่ะ ขนมจีน แล้วผักค่ะ ชะอม ใบโหระพา ถั่วงอก ผักกาดขาว ต้นหอมญี่ปุ่นนะคะ หลายอย่างค่ะ หลายๆ ถาดใหญ่นี่ยังสนุกหยิบเอาจ้ะ แล้วก็เนี่ยค่ะ น้ำยาขนมจีน น้ำยาป่าจ้ะ ปลาค่อ ปลาค่อคลองจ้ะ ปลาคลองจ้ะ ปลาหาเองจ้ะ ปลาดุกปลาค่อรวมกันกับลูกชิ้นปลา ตีนไก่ค่ะ มาเด้อค่ะ อันนี้ยายก็ซื้อมาเป็นของแนมนำค่ะ หมูย่างแซ่บ ยายกินประจำ ร้าน กินมาค่ะ หิวข้าว หิวขนมจีน บ่ทันได้กินข้าวเช้า บ่ใส่หลายแล้วแซ่บ ได้กินน้ำกันหิว โอ้ย เนี่ย ลืมไม่ได้เลยนะคะ น้ำดื่มแม่มอสค่ะ น้ำดื่มสะอาดบริสุทธิ์ปลอดภัยค่ะ สะอาดปลอดภัยนะคะ นุ่มๆ จ้า มีสองขนาดนะคะ น้ำขวดเล็ก ขวดกลาง ขวดใหญ่จ้า ยายเฮ็ดสามขนาดจ้า โรงงานแม่มอสเฮ็ด ทำสามขนาด ใหญ่เล็ก ใหญ่เล็กกลางนะคะ ชอบขนาดใดก็สั่งยายตาเลยเด้อค่ะเด้อ น้ำดื่มแม่มอสจ้า ผลิตเองสะอาดบริสุทธิ์ปลอดภัยนะคะ เชิญค่ะ ตีนไก่ ปลาดุก ก็ใส่ทั้งหัวเลยเป็นตัว <laughs> อู้ย แซ่บแซ่บ ปลาแดกกะโหน่ง พุ้นน่ะ ตอนปลาดุก ปลาดุกปลาค่อรวมกันค่ะ ไปไต่น้ำคลองน้ำชลประทาน อุ้ย น้ำลายไหล หิวข้าว หิว ปลาธรรมชาติ ธรรมชาติ แล้วอยากซดน้ำแล้วเอาถ้วย ใส่ถ้วยลึกๆ โอ้ย มาค่ะ ไป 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 มันยกมาทั้งหม้อเลย ขนมจีนไปนี่ ใกล้ๆ กัน กินนำกัน เบิ่งค่ะ ความแดงของน้ำยา ความมันเผ็ด <laughs> เบิ่งสีแดงจึ่งขึ่ง ค่ะ ปลาดุกเป็นตัวอยู่ ปลาดุกหาได้สดๆ <laughs> ทั้งปลาดุกปลาค่อ ให้วัฒนะ เดี๋ยวอันนี้ให้มันแตกกัน มาเด้อค่ะ มากินนำกัน แซ่บแซ่บแซ่บมื้อนี้แซ่บอีหลีออหล่อ <laughs> ซิมไปแซ่บไป มันสดเนาะ มันก็เลยแซ่บซะ นัวปลาแดกกับนง ปลาแดกไหนี่เฮ็ดหยังก็แซ่บ โอ้ย สิเอาคือให้ไปให้เอื้อยกินนำ พี่สาวเพิ่นเฮ็ดไว้ถ่า เฮ็ดนำกันได้ จะมาเฮ็ดไว้ถ่า มาค่ะ กิน นี่ กินแล้ว แซ่บ ใส่ขัน ผัก ใส่ถ้วยบ่ถนัด แซ่บ ใบมะกรูด เผ็ด ใส่บักพริกหลายหลาย ยายสั่งบักพริกมาใหม่ 3 กิโล มาจากศรีสะเกษ เห็นถุงบักพริกคันแข้วใส่บ่นอน โอ้ย คนอื่นกินนำได้บ่เนาะ เผ็ด ทั้งแซ่บทั้งเผ็ด ปลานานี่มันสิแซ่บกว่าปลาซื้อเนาะ มันได้รสชาติของความเนี่ย เนื้อก็หวานกว่ากัน ปลานา ปลาดุกปลาค่อนำกัน กินต้มก้างปลาดุก ตัวเป็นไง สามตัวป่นนี่แหละจ้ะ สามตัว สี่ตัวป่นนี่แหละ น้องอายฟัน นี่น่ะฟันติ แม่กินก่อน นั่ง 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 ป๊อบนั่ง มันเรียกกันมาเป่าแต่คุณแม่กินข้าว <laughs> มันหอมหมู ค้างคอยเขามา <laughs> มันรู้นะว่าถือหอมหมู <laughs> แล้วยับเข้า ยับเข้า มันประจบเก่งจ้ะ ประจบเก่งค่ะ เว้ากับเฮา แขนขาขวดไวไวไว คันเฮาด่าก็เครียด ปานคนมาก็ได้ โอ้ย แซ่บ เผ็ด ไปแล้ว แซ่บคือเก่า คอยแซ่บคือเก่าค่ะ เผ็ดคือเก่า <laughs> โอ้ย อิ่มแล้วจ้า แซ่บคือเก่า ขอบคุณกับข้าวค่ะ ขอบคุณอาหาร แซ่บๆ แบบนี้ก็ตามด้วยน้ำดื่มแม่มอส น้ำดื่มแม่มอสจ้า โอ้ย อิ่มแล้วจ้า อิ่มแล้ว อิ่มแล้วจ้า คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนเด้อจ้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ยายตาแหน่เด้อจ้าเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้เฮ็ดคลิปหน้าต่อไปจ้า พ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะ จุ๊บๆ บ๊ายบาย บ๊ายบายนะคะ สวัสดีจ้า